ใช้หนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลีเลยนะครับ สามารถใส่ Tablet ขนาดสูงสุด สิบเอ็ด นิ้วได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาบุกันกระแทกมาให้ด้วยรวม สอง ชั้นนะครับ เปิดโชว์เลย พวงกุญแจด้านในกระเป๋าครับที่ถอดง่ายมากเลยเพียงแค่ดึงแปะเท่านั้นเอง Gian Ferrente เนี่ยเขาให้เราสลักชื่อข้อความพิเศษหรือว่าลายเซ็นลงไปได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนตองเองนะครับ วันนี้นะฮะตองก็ทำคลิปขึ้นมาคลิปพิเศษนะครับหนึ่งคลิปที่อยากจะมานำเสนอสิ่งดีๆให้กับทุกคนได้รู้จักกันครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าตองเองเนี่ยชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันมีความวุ่นวาย มีความซับซ้อน มีอะไรมากมายในแต่ละวันนะฮะและเราเองเนี่ยก็เป็นคนที่หาของไม่ค่อยเจอครับ หรือบางทีเนี่ยกว่าจะหาเจอนะฮะจมูกเล็บเวอะเลยเพราะว่าควานหาของแล้วบางทีเราก็ต้องขับรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ปัญหานี้หมดไปครับ ตั้งแต่ตองได้รู้จักกับกระเป๋า Gian Ferrente ครับ รุ่น Universal Tablet Bag ใบนี้ครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาจากพื้นฐานการใช้งานของชีวิตคนในปัจจุบันจริงๆนะฮะ แต่จะดียังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักกันครับ เอาละครับ มาดูความสมบูรณ์แบบของการออกแบบกระเป๋า Gian Ferrente รุ่น Universal Tablet Bag กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยตองต้องบอกว่าตองปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ว่าเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆจริงๆ เพราะว่าเขาใช้หนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลีเลยนะครับ ซึ่งมันทนทานกว่า PU แน่นอน เนื้อสัมผัสก็ไม่ธรรมชาติ สีสันสวยงาม แข็งแรงทนทานนะฮะ แล้วก็กลิ่นครับ กลิ่นเนี่ยมีรสนิยมมาก กลิ่นที่มีรสนิยมเนี่ยจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีเลยนะ มาดูภายในกันบ้างครับ ต้องบอกว่าขนาดของเขาเนี่ยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถใส่ Tablet ขนาดสูงสุด สิบเอ็ด นิ้วได้ด้วยนะครับ หยิบให้ดูหนึ่งนะฮะนี่ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาบุกันกระแทกมาให้ด้วยรวม สอง ชั้นนะครับ เปิดโชว์เลย มีฟองน้ำ sphere นะฮะ แล้วก็ soft sponge ทำให้บางทีเนี่ยเราเผลอทำกระเป๋าร่วงโดยไม่ตั้งใจนะครับ ข้างในของก็จะปลอดภัยหายห่วงมั่นใจได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็มีการออกแบบจากการใช้งานของคนในยุคปัจจุบันจริงๆนะฮะไม่ใช่ดีธรรมดานะครับโดยเนี้ยดีมากดีมากดีมากนะครับบางทีเนี่ยเราเก็บของลงไปใช่ไหมฮะขออนุญาตใช้คำว่ายัดนะครับยัดโชว์หนึ่งนะฮะยัดนะฮะแล้วบางทีเวลาจะหาของเนี่ยปัญหาก็คือหาไม่เจอครับเวลาเราหาไม่เจอควานหาถ้ามันกระเป๋าที่ไม่ได้ออกแบบด้านอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะหาไม่เจอเลย แต่ใบนี้เขาเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ครับเวลาหาก็คือง่ายมากเจอแล้วหนึ่งนะฮะง่ายจริงเท่านี้ยังไม่พอนะครับเขายังมีช่องอเนกประสงค์อยู่ตรงนี้ด้วยครับที่ทำให้เราเนี่ยหยิบง่ายหยิบคล่องนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์การ์ดขึ้นคอนโด เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส อะไรก็ตามนะฮะหรือว่าตอนนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราขาดไม่ได้เราใส่ไปตรงนี้เลยครับเวลาหยิบนะครับก็หยิบง่ายหยิบคล่องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกเลยครับนี่ง่ายมาก มาดูตรงนี้กันบ้างครับพวงกุญแจด้านในกระเป๋าครับที่ถอดง่ายมากเลยเพียงแค่ดึงแปะเท่านั้นเองถอดออกมาได้แล้วนะฮะถอดออกไปทำไมก็เช่นสมมติว่าเราใส่กุญแจบ้านไว้ใช่ป่ะเราเรามาถึงบ้านปุ๊บไม่ต้องควานหาให้จมูกเล็บเบิดเลยครับดึงถอดออกไปไขไขเสร็จเอามาเก็บคืนนะฮะเท่านี้นะครับกุญแจก็ไม่หายนะครับทุกอย่างง่ายดายอยู่ในนี้ มีการจัดระเบียบเอ่ยอะไรเอ่ยกุญแจไม่หายแน่นอน เว้นแต่เราลืมออกมาจากบ้านนะครับ คุณสมบัติที่ได้บอกไปทั้งหมดนะครับก็คือมาตรฐานของกระเป๋าแบรนด์ Gian Ferrente ครับเขาผลิตจากโรงงานที่รับมาตรฐานคนไทยนะฮะมายาวนานกว่า สามสิบเก้า ปี และต้องกระซิบนะครับว่าเขาเองเนี่ยมีชื่อเสียงมากในกลุ่มคนญี่ปุ่นนะฮะเราเองในฐานะคนไทยนะครับก็ภาคภูมิใจกับแบรนด์แบรนด์นี้ด้วยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเขามีความใส่ใจละเอียดพิถีพิถันในทุกเรื่องตองว่านี่นะฮะคือสิ่งที่การันตีความสำเร็จของกระเป๋า Gian Ferrente ครับ ฟังก์ชันก็ครบนะครับ มาตรฐานก็สูงนะฮะ แถมยังใส่ใจเรื่อง body type อีกด้วย เราเองเนี่ยไม่ว่าจะ body type แบบไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะสะพายโชว์หนึ่งนะฮะ อย่างนี้สนัดด้านนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สะพายด้านนี้นะฮะ สายสั้นสายยาวก็ปรับได้หมดเลยครับ ตรงนี้ปรับให้ดูเลยนี่บางคนอยากได้แบบยาวหน่อยนะครับ ก็ปรับลงมานะครับ แล้วก็สะพายแบบยาวๆได้นะฮะ ก็ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ มันสามารถได้เข้าได้กับทุกชุดทุกแบบทุกสไตล์จริงๆนะครับ
ความพิเศษยังไม่หมดนะครับ เพราะว่า Gian Ferrente เนี่ยเขาให้เราสลักชื่อข้อความพิเศษหรือว่าลายเซ็นลงไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ตองเลือกเป็นชื่อตองเองเนาะ บางทีเนี่ยเราอยากหาของขวัญให้กับคนพิเศษ ผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคารพเนี่ยนะครับ ตองว่าบางทีเราหาของขวัญที่มันเป็นมีสิ่งเดียวชิ้นเดียวในโลกแล้วก็พิเศษแบบนี้ให้กับเขา เชื่อว่าเขาเนี่ยต้องประทับใจแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่านอกจากเราจะเก่งแล้วเนี่ยการแต่งกาย prop รวมถึงบุคลิกภาพก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะฮะยิ่งเราได้คะแนนเต็มทุกช่องเนี่ยก็จะทำให้เราสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และมีความพร้อมเหมือนกับฟังก์ชันของกระเป๋าใบนี้ครับสำหรับวันนี้ตองและ Gian Ferrente รุ่น Universal Tablet Bag ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน โอกาสหน้าจะมาพบกันในเรื่องอะไรต้องรอติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ ไปแล้วนะครับ